สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ tooktar จะชวนทุกคนไปเก็บผักเสี้ยนในสวนมาดองกันค่ะ เดี๋ยวเรามาหาผักเสี้ยนกันค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่ฝนตกนะคะ ผักเสี้ยนก็จะเริ่มงาม เดี๋ยวเราก็จะหาไปเรื่อยๆนะคะ จนฝ่าจะได้สักหนึ่งมื้อ เราจะหาผักเสี้ยนไปดองกันค่ะ ก็พอให้ได้เก็บนะคะเพื่อนๆ ต้นอวบมากเลย พอได้กิน พอได้กิน พอได้กินนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเลือกเด็ดช่วงแค่ว่าช่วงต้นอ่อนๆนะ นี่ อันนี้เริ่มมีดอกนิดๆ แซ่บ เดี๋ยวเอาแค่พอหักได้นะคะ ไม่งั้นเก็บไปแล้วมันจะแก่ อันนี้คือมันปลูกไว้แล้วครั้งเดียวแล้วเวลาต้นเขาแก่จัดใช่ไหมคะ เม็ดมันก็จะร่วง ทีนี้เราพอฝนตกมาเราก็จะพอได้เดินมาหาเล็มกินได้อยู่เนี่ยค่ะอ๋อ อันนี้ออกดอกแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่เราก็จะเลือกเอาแค่ยอดอ่อนๆ เวลาเราเอาไปดอง แล้วก็เด็ดใบไปหน่อยนะ ยอดน่ากิน แค่นี้ก็ได้เยอะแล้วนะคะเพื่อนๆ tooktar ปลูกเป็นแปลงไว้แต่ว่ายังไม่ขึ้นเลยค่ะ พอดีฝนไม่ค่อยตก แต่ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้ว เดี๋ยวคงจะออกออกเยอะ วันนี้ก็มาเก็บตรงนี้ก่อนค่ะ เก็บตรงสวนหย่อม ผักเสี้ยนดองนี่อาหารจานโปรดของคนญี่ปุ่นบ้านtooktarเลยนะคะเนี่ย เอาไปดองจิ้มน้ำพริก เดี๋ยววันนี้tooktarจะดองให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะคะ เราไม่ต้องใช้น้ำมะพร้าว ไม่ต้องใช้น้ำซาวข้าว เปรี้ยว เปรี้ยวด้วยวิธีธรรมชาติว่าอันนี้ก็จะเป็นต้นลูกใต้ใบนะคะ อันนี้จะเอาไว้ต้มดื่มก็ได้นะคะ เป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง แต่ว่าtooktarไม่เคยกินค่ะ แต่ได้ยินคำล่ำลือมาว่าขมมาก เพื่อนๆแค่นี้ก็เต็มกะละมังแล้วค่ะ เดี๋ยวเราหาต่อค่ะ หาอยู่แถวๆเนี้ยแหละค่ะ เพราะว่า ฝนตก พอจะมีให้เก็บ ต้นใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ ได้ฝน ไอ้ เจอแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ ต้นงามมากเลย มีดอกแล้ว ดอกนี่แหละแซ่บดี โอ้ยต้นใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ อวบอั่นดีจัง นี่เราก็จะมาหาที่มันงอกขึ้นเงี้ย <laughs> น่ากินมาก ใครไม่เคยกินผักเสี้ยนต้องลองดู ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ได้หนึ่งกะละมัง เราจะล้างทำความสะอาดเศษดินเศษทรายที่ติดอยู่กับต้นผักเสี้ยนให้สะอาดนะคะเพื่อนๆ จากนั้นให้เราใส่เกลือนะคะ พอประมาณค่ะ แค่พอขยำ กับผักเสี้ยนให้ใบช้ำๆต้นช้ำๆนะคะ จากนั้นให้เราเทน้ำผักเสี้ยนทิ้งนะคะ แล้วเติมน้ำลงไปใหม่ค่ะ น้ำที่เราเติมลงไปใหม่นะคะเพื่อนๆ ถ้ามีรสจืดเกินไปให้เพื่อนๆใส่เกลือลงไปนะคะ ให้พอมีรสเค็มหน่อยค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆนำผักเสี้ยนไปใส่โหลแก้วนะคะ แล้วกดๆให้แน่นนะคะ แล้วใส่น้ำเติมลงไปให้พอท่วมผักเสี้ยนค่ะสำหรับ tooktar นะคะทำโหลแตกยังไม่ได้ซื้อใหม่เลยค่ะ ก็เลยต้องใช้เป็นพลาสติกก่อนค่ะ น้ำที่ tooktar เติมลงไปก็คือจะเป็นน้ำที่อยู่กับผักเสี้ยนในกะละมังเมื่อกี้นะคะ ผักเสี้ยนที่ tooktar ได้มานะคะ ก็ประมาณหนึ่งกำมือใหญ่ๆนะคะ tooktar ก็จะใช้น้ำตาลปี๊บประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ วางบนผักเสี้ยนค่ะ หลังจากนั้นเราจะปิดด้วยใบตองนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ผักเสี้ยนโดนแดดโดยตรงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบกินเปรี้ยวมากๆนะคะ ก็ให้เพิ่มน้ำตาลปี๊บได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะปิดฝาโหลให้แน่นนะคะ ระหว่างวันนะคะ เราก็จะนำโหลผักเสี้ยนไปตากแดดไว้นะคะ ปกติถ้าอากาศบ้านเราร้อนจัดๆสองคืนก็กินได้แล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยร้อนค่ะ ก็จะใช้เป็นสามคืนนะคะ ผักเสี้ยนครบกำหนดกินได้แล้วค่ะ มีกลิ่นหอมผักเสี้ยนแล้วก็มีรสเปรี้ยวนะคะ หากเพื่อนๆชมคลิปแล้วมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ ให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ยังไง tooktar ก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ tooktar ด้วยนะคะ